พาดูหม่อน สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากเพื่อนด้วยนะดูโฆษณาให้เราหน่อยรบกวนเวลาเล็กน้อย อย่ากดปล่อยข้ามโฆษณา ร้องบอกเพื่อนไป ดีใจเพื่อนตอบมาหา เธอจ่ายค่าเน็ตเรามาเพราะโฆษณายาวเป็นชั่วโมง <laughs> อีอี เพลงนี้น้องหนวดเป็นคนให้เราแต่ง <laughs> น้องหนวด มาบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน เป็นคนให้เราแต่งเพลงนี้ <laughs> เราก็เลยแต่งเพลงนี้ <laughs> เราเป็นคนค่อนข้างมีพรสวรรค์ในการแต่งเพลงนะคะ อุ้ยไม่มีใครชม ชมตัวเอง ก็อย่างว่านะ เอ่อ เรามีพ่อเป็นครูสอนภาษาไทยไง อาจารย์สุพรรณราวินิต สอนโรงเรียนธัญบุรี เป็นครูสอนภาษาไทยนะคะ เราเลยชอบแต่งกลอน แต่งเพลง เราเคยแต่ง กลอนแบบหัวหน้ากระดาษฟุตแก๊ป รู้จักป่ะ กระดาษฟุตแก๊ป <laughs> เด็กรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักกระดาษฟุตแก๊ป <laughs> ยาวเลย เออเราก็เลยแบบว่าเป็นคนที่ชอบแต่งเพลง แล้วก็ใส่คอร์ดกีตาร์เอง ร้องเอง กีตาร์นี่เพื่อนสมัยเรียนเทคนิคปทุมเป็นคนสอนเรานะกบ ใช่ไหมกบ ม่อน มีเพื่อนๆสอนเล่นกีตาร์ตั้งแต่สมัยเรียนเทคนิคปทุม เราก็โหเล่นเก่งมากเลยได้ประมาณสี่ห้าคอร์ด แต่งเพลงใหญ่เลย <laughs> จะพูดอะไรวะเนี่ยพูดเรื่องหม่อนก่อนนี่ นี่ตัดแต่งหม่อน ตัดแต่งหม่อนไปอีกนี่ เห็นไหม เขาจะหม่อนนี่ก็แปลกนะอันนี้หม่อนเชียงใหม่นะเนี่ย ไม่ใช่หม่อนของ ของน้องหนวดนะ อันนี้หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยที่ให้มาแล้วเราก็ตัดเอามาทิ่ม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 ไว้ ขยายพันธุ์ง่ายอ่ะ ตัดแล้วก็มาทิ่มทิ่มจิ้มจิ้มแล้วก็ติดหลายกิ่งอยู่นะ เออดีดีเดี๋ยวเราให้ดูอะไร นี่ เราแช่เม็ดทานตะวันไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเพาะ ดูดูอุ้ย มันกัดนะหนู ใส่ไว้ในเนี้ยคิดดูป๋องแอมเวย์เนี่ยอุ้ยไม่ได้ค่าโฆษณานะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณาเนี่ย <laughs> ดูมันกัดดิ หนูมันกัดอะทะลุ เนี่ยดูซิเราใส่นี่ไว้อะ มันกัดโอ้โหฟันคมมากเลยถึงว่าเนี่ยทำไม รถกัดสายไฟทำลายข้าวของพัง หมด เออเดี๋ยวเราจะให้ดู เมื่อก่อนที่เรา โดนหนูกัดสายไฟรถนะ กัด เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละ พานอกเรื่องกัน เห็นป่ะ <laughs> เอาเอาผ้ามาตาก แล้วดูดูป้ายทะเบียนรถเราก็ได้นะเห็นไหมอ่าเล่นหวยเล่นหวย นี่ เห็นไหมว่าเราทำอะไร ใช้ไฟเนี่ย ฮะทำไมมีขยะฟริ้ง เนี่ย เอาไฟเนี่ยส่อง คือ Honda เขาแนะนำดีมากนะพนักงาน Honda นะ เขาก็แนะนำให้เปิดไฟโรงจอดรถไงแต่ทีนี้เราคิดว่าไม่พอหรอก หนูมันไม่ชอบไฟใช่ไหม เราก็เลยเอาไฟเนี่ยมาห้อย หลังจากนั้นมาไม่เคยมีปัญหาเรื่องหนูกัดสายไฟอีกเลย ไม่เคยอีกเลย ไม่เคยมีปัญหาเรื่องหนูมากัดสายที่บ้านเรานี่หนูเยอะนะจะบอกให้ อันนี้รถป๊าป๊าเราเราก็เอาเอาเนี่ยเตรียมไว้ ก่อนนอนเราก็เอามาเสียบปลั๊กแล้วก็ห้อยไว้ใต้ท้องรถเหมือนกัน ป้องกันหนูหุ้ยไหลมาถึงหนูได้ไงไม่รู้เนี่ย ไม่เป็นไรได้ประโยชน์ ลองทำดูนะ จะไม่มีปัญหาเรื่องหนูมากัดสายไฟรถอีกต่อไป นี่ทดทดสอบมาหลายเดือนแล้วหลังจากที่โดนไปหมื่นกว่าบาท <laughs> สองรอบนะโดนหนูกัดสายไฟอ่ะ รอบแรกก็หกพันกว่ารอบสองก็หกพัน กว่าโอ้ย แต่ Honda นี่ดีจริงๆไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่เขาดีจริงๆ Honda สาขาโลตัสรังสิต พนักงานน่ารักทุกคน อุ้ยนี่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 เป็นไงจ๊ะ นี่คืออ่อมแซบ ตำลึงหวานหรือเบญจรงค์ห้าสี หรือบุษบาริมทางนะจ๊ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเห็นไหม เนี่ยงามงามเด็ดไปกินแล้ว แตกใหม่เป็นพุ่มเลยสวยงามอ่ะ อยากให้ทุกคนปลูกมากๆเลยจำกัดพื้นที่เขาได้นะเห็นไหม ให้เขาอยู่ในหม่องแบบเนี้ยเขาจะได้ไม่ลามอ่ะถ้าปลูกที่ดินเขาลามนะ เพราะเขาจัดอยู่ในวัชพืช บำรุงสายตาดีบำรุง เอ่อฟอกเลือดได้ดีมาก จะได้กินไหมเนี่ยฮะ อยากรู้จริงๆว่าจะได้กินไหม นี่ต้นลูกว่านะที่เราไปถอนมาเอามาปลูกเนี่ย เขาอยู่ด้วยกันได้นะ ถอยไกลๆกัน นี่เขาอยู่ในหม่องนี้ นี่ทุเรียนน้ำหมักทุเรียน เนี่ยน้ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะบอกให้เนี่ยอย่างเงี้ย ยุงมาไข่นะในนี้มันจะมีน้ำจุลินทรีย์อยู่แล้วใช่ป่ะน้ำจุลินทรีย์ เอ่อพวกน้ำจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยแหละเวลายุงมาไข่เนี่ยเรามั่นใจว่าตัดวงจรยุงได้นะ เพราะไข่ยุงเนี่ย ถ้าลองไข่ไปในนี้รับรองได้ไม่เกิดหรอก เพราะจุลินทรีย์กินหมด ใช่ไหม ขอความเห็นของนักวิจัยหน่อย ถ้ายุงมาไข่เนี่ยรับรองได้ ไข่ไม่เกิดยิ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะ คือยุงมาไข่ไว้ไม่เกิดอ่ะ เรามั่นใจ แต่เราก็ขอให้ผู้เชี่ยวชาญห้องแลบ มาช่วยอธิบายหน่อย <laughs> น้ำหมักทุเรียนนะจ๊ะ นี่เห็นไหมน้ำหมักทุเรียน ในนี้ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ น้ำหมักทุเรียนทำเพื่ออะไร เนี่ย เขามีโพแทสเซียมสูงไง ต้นไม้ชอบ ใช่ป่ะ ต้นไม้ชอบ ชอบมากเลย เพราะฉะนั้น เราก็จะหมักเป็นเดือนเลย เปลือกทุเรียนเนี่ย หลายๆคนก็สับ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 เราแช่มันทั้งเปลือก <laughs> ไม่หาเวลานั่งสับไม่ได้เราปวดเข่า นี่ รอบบ้านหมด เนี่ยเรามีพวกปุ๋ยรอบบ้านเลย สาดสาดไป หมอนนี่ต้องตัดใบนะ ไม่งั้นถ้าไม่ตัดก็ไม่ออก ไหนมาจ้าเอ๋ได้ถอนไปแล้วตังกงตะกวาบาใบเหลือเกิน ไม่ขึ้น อันนี้มะขามยักษ์ในกระถางติดดอกดีดีวนมาหานะ <laughs> มะขามยักษ์ในกระถางใช่ไหม ไม่มานั่งเป็นทำ music ไงฮะ มานั่งทำ music แล้วฟิง ตัวถึงไกลใจอยู่เคียงคู่เสมอ ไม่ลืมเธอสักน้อย <laughs> อย่าร้องอย่าร้อง อันนี้ ถ้าเราจำไม่ผิดก็คือ เม็ด ถ้าจำไม่ผิดนะ เม็ด มะนาวแป้นดกพิเศษ ที่เราเอามาฝังไว้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ระหว่างส้มนะ <laughs> เนี่ย อันเนี้ยน่าจะเนี่ยส้มเราฝังส้มกับมะนาวไว้อะกระถางเนี่ยน่าจะเป็นส้ม มีมะเขือด้วย เด็ดใบไม่งามเด็ดออก หมกก่อน ดูแลต้นไม้ไม่ยากเลยนะดู นะ มะนาวในวงบ่อซีเมนต์ ไม่มีฝาปิด รองด้วย มะพร้าวสับหนาๆ แล้วก็ใส่พวกน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักจากเศษอาหาร น้ำหมักปุ๋ยคอกฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ใส่ไปเลย เนี่ยทงเทง เขาเกิดขึ้นมาในกระถางเนี่ยปล่อยเลย วนมาหาตรงตรงนี้แล้ว วนไปวนมาเนี่ยนะ โตดีเนี่ย แต่ลูกเขาไม่ค่อยจะ สวยงาม เอาไปลงอีกช่องแล้ว มะเฟืองหวานในกระถาง หลายปีแล้วนี่ มีอ่อมแซบด้วย บุษบาริมทอง เบญจรงค์ห้าสี เขาเรียกเบญจรงค์ห้าสีเพราะเขามีห้าสีนะ สีม่วงสีบานเย็นสีเหลืองสีขาว สีชมพูเออ สรุปแล้วงามมะ เขาเกิดแตกบงแตกใบแตกยอดสวยงามนะ อุ้ยเดินบิดตัวนี่หนอนด้วงเอ้ย อันนี้ คนที่มีหนอน คนที่มีหนอนในนี้ ถ้าไม่อยากให้มีหนอนเติมอะไรป่ะน้ำส้มสายชูลงไป แต่เราชอบ <laughs> เพราะในตัวหนอนมีโปรตีนสูงเราชอบให้มีหนอนเพราะเดี๋ยวเขาก็ตกย่อยสลายไปเอง เนี่ยน้ำหมักเศษอาหาร ทำไว้เยอะแยะ มะนาวมะนาวเป็นดอกพิเศษของเรา ถ่ายวนไปเพื่อนใหม่ๆเริ่มเยอะถ่ายวนไปอีกเพื่อนเก่าๆเห็นแล้ว แต่เพื่อนใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวเขาคงไม่ได้ย้อนดูคลิป นี่มะนาวเป็นดอกพิเศษนะจ๊ะ นี่ ปลูกในวงบ่อซีเมนต์ ที่วางบนพื้นปูน ไม่เห็นไหม ห้อย มะนาวเป็นดอกพิเศษตัดกิ่งปักชำไว้เยอะแล้ว ตัดกิ่งแล้วก็ทิ่มทิ่มไปโอ้ย วิสะอ่อน นะเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน อืม อืม ดูดูหนอนด้วยมันนอน <laughs> เออ เดี๋ยวกันจะได้ถ่ายง่ายๆ <laughs> วิตายละ สวยงาม เนี่ย โซนนี้ทั้งโซน โอ้ยมะนาวลูกใหญ่ๆน้องชายมาเด็ด กับน้องสะใภ้เด็ดไปเยอะเลย เออเห็นไหมเป็นพวงเลย เดี๋ยวพอเขาออกลูกเยอะๆก็ตัดแต่งกิ่งอีก น้องชายกับน้องสะใภ้เด็ดไปเยอะเลย มะนาวในวงบ่อซีเมนต์ นี่พวกน้ำ เนี่ย หมักไว้นี่อย่างเงี้ยเห็นขาวๆไหมจุลินทรีย์เดินดีนะจะบอกให้ เนี่ยถังหมัก ถังใหญ่ด้วย ส่วนนี่ นี่ อันนี้นานแล้ว เริ่มเป็นน้ำเลยเห็นป่ะน้ำหมักจากเศษอาหารเนี่ย ยิ่งหมักนานยิ่งดี สามปีสี่ปีห้าปียิ่งดี อันนี้สองปีนะอันนี้เอามาเติมใหม่เนี่ย เพราะเราตักในนี้ไปใส่ในนี้ นี่ใส่ในนี้ พอใส่เสร็จ เพื่อนหลายคนอาจจะเห็นไปละ พอใส่นี้เนี่ยในนี้ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่แล้วเราก็ใส่ สามวันเจ็ดวัน ช่วงนี้นะหน้าฝนนะเหมาะที่จะบำรุงต้นไม้มากเลยรู้เปล่า ใส่ไปเลยเนี่ยต้นไม้เนี่ยพอฝนตกมาใส่แล้วเขาก็มีไนโตรเจนช่วยผลักดัน พวกปุ๋ยที่เราใส่ลงไปอีก ทีนี้จุลินทรีย์ทำงานกระเบิดเถิดเทิงเลยต้นไม้งามเลยต้นเนี้ยตอนแรกนึกว่าจะตายเนี่ย เห็นเหี่ยวทั้งต้นเลยมะนาวแป้นดกพิเศษต้นเนี้ยก็เลยตัดแต่งกิ่งออกจนกุดหมดเลยไม่เหลือเลย พอไม่เหลือเสร็จแล้วเราก็ รอว่าเขาจะแตกไหม ถ้าแตกเราก็จะเอาต้นอื่นเออถ้าไม่แตกหรือตายเราจะเอาต้นอื่นมาลง แต่นี่เขาไม่ตายก็ไม่เกี่ยวกับรากตอนแรกก็คิดว่ารากเน่าคนเน่า ปรากฏว่าไม่ใช่ เขาแตกออกมาสวยงามแข็งแรงด้วยเห็นป่ะเห็นป่ะ อ่าสวยงามแข็งแรงต่างหากหนึ่ง นี่ อ้วน เพื่อนๆทำคลิปไปนะ <laughs> ยุแยงตะแคงรั่วอีกแล้ว แล้วก็มันยุแยงทุกคลิปเลยอ่ะ ก็อยากให้ทำไงอยากให้เพื่อนๆทำ ทำไปทำคลิปลงรัวๆไปเลย แล้วก็เอาคลิปทุกคลิปเราลง playlist ให้หมดเข้าใจคำว่าลง playlist ไหม เอาคลิปของเราทุกคลิป ตั้งชื่อ playlist อะไรก็ได้แล้วก็เอาลงให้หมด เพราะเวลา มีพรรคพวกช่วยดู คลิปของเราเขาจะได้เข้าไปดูที่ playlist แล้วมันก็จะแบบ ดูต่อเนื่องอ่ะดูคลิปเราต่อเนื่องอ่ะ ถ้าเราไม่เอาลง playlist ดูคลิปเราจบมันเด้งไปช่องอื่นนะ มันจะเด้งไปช่องอื่นเลย แต่ถ้าเอาคลิป ของเราทั้งหมด ที่ทำไว้เนี่ย เอาไปตั้งค่าลง playlist มันจะดีมากๆ เราจะได้ช่วยรันชั่วโมงเพื่อนด้วย <laughs> ดูคลิปให้เพื่อนเสร็จก็ดูดูวนไปวนมาเด้งไปเด้งมาวนไปวนมาอย่างเงี้ย <laughs> เพิ่มยอดชั่วโมงให้เพื่อน <laughs> นะ ทำนะ แล้วก็ อย่าลืม เรื่องกฎต่างๆกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆของ YouTube ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนดองช่องเหมือนเรานะจะบอกให้ ช่องต้อม Lifestyle Channel นี่โดนดองไปแล้วอีกนานนะกว่าจะกดติดตามเพื่อนได้ตอนนี้ติดลบเยอะมากเลย ขนาดมียอด sub เพิ่มนะยังกดติดตามไม่ได้คิดดู เข็ดแล้ว ไม่เอาแล้วกดติดตามเพื่อนรัวๆตอนนั้นไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้ว่ามีข้อจำกัดด้วยไง เรานึกว่าเออไปกดติดตามเพื่อนได้แบบว่า เออ ได้แบบตลอดเงี้ยไม่มีจำกัดไง ปรากฏว่า เออสำหรับคนสร้างช่องนะเออ พูดถึงคนที่สร้างช่องนะ แต่คนที่ไม่ได้สร้างช่องเนี่ยไม่มีช่องเนี่ยไม่ได้ทำช่องไม่ได้เปิดสร้างช่องนะจะแบบกดติดตามได้หลายช่องอยู่นะ เป็นกำลังใจให้เด้อ ท้อได้นะเหนื่อยได้ พักแต่อย่าถอยนะ พักให้หายเหนื่อยก่อน ท้อก็หยุดก่อนสักพักชาร์จแบตแล้วก็มาลุยต่อ ความสำเร็จอ่ะมันอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ ความสำเร็จมันอยู่ที่ความขยัน มุ่งมั่น อดทน จัดสรรเวลา เนี่ยความสำเร็จมันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆทุกคน ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลา แล้วเราก็จะมีเงินใช้ในวัยชรานะจ๊ะ เรียนรู้ไปด้วยว่าการทำ YouTube ทำยังไง อยู่ในกรอบของกฎหมาย อยู่ในกรอบของกฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube ให้เคร่งครัด พวกเราทำสายขาว เทาดำอย่าทำเลยบอกตรง อนาคตข้างหน้าถ้า เอ ไอ มันตรวจสอบเจอช่องปลิวละช่องล้านซับยังปลิวมาแล้วเลย เข้าใจไหม เราถ่ายทำของเราเองเนี่ย เนี่ยเนี่ยแต่ถ่ายทำของเราเองเนี่ยสายขาวจั๊วเลย แล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ภาพ ลิขสิทธิ์เพลง ลิขสิทธิ์วิดีโอของใครก็แล้วแต่ อย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปยุ่งเลย นะ เราถ่ายทำของเราเองดีที่สุด เนี่ย อยากให้เพื่อนๆทำ ไม่รู้จะพูดอะไร เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อ แค่นี้นะ